กุ้งทอดครีมสลัดเมนูสุดโปรดของผมเลย ส่วนใหญ่จะเจอร้านอาหารจีนเหลาๆนะครับทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เริ่มจากนะครับเรานำกุ้งแกะเปลือกและผ่าหลังนะครับ เสร็จแล้วปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยป่นและก็เหล้าจีนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย หลังจากนั้นนะครับเราจะนำกุ้งที่เราปรุงรสแล้วนะครับมาคลุกกับแป้งทอดกรอบเนี่ยแหละครับ เราจะคลุกแป้งให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วก็นำกุ้งลงไปทอดในรอบแรกก่อนนะครับ ทอดพอเหลืองนะครับ แล้วก็นำขึ้นไว้เพื่อให้กุ้งคายน้ำออก และเราจะนำลงไปทอดในครั้งที่สองเพื่อกุ้งจะมีความกรอบและเนื้อยังเด้งอยู่ครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเตรียมจัดจานนะครับ เมนูนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือกระทงเผือกทอดนะครับ ส่วนกระทงเผือกทอดทำยังไงติดตามคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะนำผักแล้วก็ผลไม้มาจัดครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งทอดราดด้วยครีมสลัด แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ กุ้งทอดครีมสลัดไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ